หลงป่านี่บ่ฮู้ว่าสิเอาตัวรอดได้บ่นี่พวกโต ฮะ พวกโตนี่หวะ จักสิฮู้จักเห็ดละโงกบ่ ฮู้จัก ปิดใบตองมาหมกเห็ดละโงกกินบ่กลมันจักสิฮู้หรือบ่ฮู้ว่ามันกินได้หรือบ่ได้จังซั่นนะ มาสร้างความบันเทิง กับพี่ชูศรี ลุก เออเอา เอา
อ่ะ
เออ
เด็กเนี่ยทำไมทำไม หายไปไหนหมดอ่ะ
ไม่เอา เอาเปลือกไอติมไปทิ้ง
เอาเปลือกไอติมพี่
มามาพี่จอย
ไม่พี่พี่สีเก็บเก็บให้เด็กหน่อยพี่พี่เดินเก็บเอาไปทิ้งให้เด็กหน่อย
เห็นไหมล่ะ ป้าไปนั่งพุ่นบานนี่เบิดเอาเอาไหม
ไม่เอาถามน้องเลย
เอา
โครงการอะไรมึงก็ไม่ได้ดูมาเลย
โครงการนี่ไง ค่ายคุณธรรมและ จริยธรรม
อ๋อ
มโนธรรม
ก็พวก
พาธรรม
อย่าคาดหวัง
ไม่มีอะไรจะทำ
ไม่ไม่ไม่มีอะไร
เดี๋ยวพวกเราก็จะพาไป สิ่งดีๆ
คือศิลป ศิลปินที่มาที่วัดนี้ ไม่ใช่ว่าไม่มีงานนะ
ไม่มีของของกูไม่มี
เออ
มึงมีของมึงมีคนเดียวกูไม่มี ก็จะพูดเรื่องจริง มันไม่มีคนมีงานสังเกตดูง่ายหน้าแม่งจะดำ
อืม
เพราะมันตากแดด
มา
ไปถ่ายละครตากแดดตากลม
ใช่อ่ะ
แต่
อย่าไปพูด
แล้วก็คนไม่มีงาน
อย่าไปอิจฉาเขา
ไม่คนไม่มีงานแล้วจะอ้วนแบบนี้ไม่
เรา
คือคือ
ก็เป็นโครงการที่ทางมหาลัยจัดขึ้นเนาะทางมหาลัยจัดจัดขึ้นเนี่ยนี่ปีอะไรกันครับลูก
ปีโป้
อย่าบอกแหม
ปีปีโป้แม่มึงเนี่ย
เดี๋ยวไม่บอกปีเถาะ
มึงกูก็กวนตีนแต่เช้าเลยกูจะพูดเรื่องหลักการ
เออ
หลักวิ จอย
เราเป็นตลกมันก็ต้องมีบ้างเนาะคลายเครียดนะลูกนะ
เออ ใช่
เออจะมานั่งเครียดมันหน้าพี่แหลมยังไง
ปีปีอะไรแล้วลูกปีอะไรแล้วปีหนึ่งเหรอ
ปีหนึ่ง
มหาลัย ติดแบบไหน
อ๋อมาเรียนอยู่บนแต่คนสุรินทร์อ๋อเสดเมียนประจอย โอเค
กราบสวัสดีไม่ออกบาโบโอนกุบกุบคะเนีย
อ๋อ
อืม
จอยคเนียกระดอด
ขมาดโมขมาดโมปิกขเมอาสิทธิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกหรือจะสู้แรงโยกอาตมานะนะอันนี้มุกนี้มันไปหลายคนแล้วนะ
อืม อืม
ไปหลายที่แล้วนะ มัน
เนี่ยเขาบอกว่าคนเราเนี่ย เมื่อกี้ที่น้องถามว่า มีความรู้สึกยังไงที่ว่าพระ ช่วงเนี้ยยุคนี้ แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนให้พี่เป็นอยู่น้องๆอยู่ทั้งข้างนอกนะแต่คราวนี้ถ้าเกิดเรา
พูดอย่างนั้นไม่ได้
เรามองสักหลายๆมุม
แยกแยะ
อ่าเราแยกแยะว่าอย่างสมมติปลาเนี่ยมันเน่าข้องเดียวเขาบอกว่ามันเน่าทั้งข้องเป็น
อ่ะหยุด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 
อะไร
ครูบาทุยให้ติ๊บค่ะยังไม่ได้ทำอะไรเลย
นั่นไง แล้วมีครูบาอื่นไม่ไปถามเขาที่ว่ามีมีมีไหม
สาร ไม่มี
ครูบาอะไรมามั่งไปขอไปมึงไปเดินเรื่องมึงไปเดินโพยหน่อยไป
ไปเดินไปเดินถามมาก่อน
เออ ไอ้พันหนึ่งไม่พอกูโชว์ทีละแปดพันนู่น เออเอากูสิบกว่า
ใครใครใคร
อ่า กลับไปแล้ว
มีผัวแล้ว ลูกคน
เราไม่ได้มีผัวธรรมดาด้วย
ลูกลูกสาวเขาเสียตัวตั้งแต่แปดขวบเสียตัวกับผัวไอ้ถั่วผักยาว
มึงอะพูดจามุสาใกล้เมนด้วย
เออเห็นไหม
แปดขวบเสร็จยังลูกพ่อปวดท้องเดี๋ยวก้อน เดี๋ยวก้อนจะเสร็จแล้วแล้วก็เอ๊ะทำไมมันหลับครึ่งชั่วโมงกว่า คราวนี้ไอ้ประตูมีร่องไงร่องร่องเราเราก็ แบบจะดูที่ลูกทำอะไรแน่มันทำไม
ทำไมเห็นถั่ว
อันนี้คือธรรมะนะธรรมะนะธรรมะนะ
ทะลึ่งทะลึ่งทะลึ่ง ทะลึ่งนิดนึงทะลึ่งนิดนึงไม่เป็นไรนะแล้วเราหนูหนูต้องเข้าใจโลกของเขา
มันก็ต้องทะลึ่ง เอ้ยตลกเล่นแล้วมันไม่แม่งนี่ขนาดอยู่ในวัดมันดูหนังเอ็กซ์ดูดิ
ตอน
นี่
ก็ไม่มีอะไรมากหรอกเอา
ไม่มีอะไรก็กลับไปเลย
ไม่ไม่สัพเพเหระเราจะได้สาระจากเรานะมันน้อยมากเพราะพวกนี้มันตลกหมดไฟแล้ว ตลกที่ไม่ค่อยได้อะไรแล้วไง
อืม
ต้องมาอยู่วัดอยู่วาแล้ว
ยอมรับ
นะ
ไม่ใช่เราไม่ใช่ เฮงเฮงเฮง
เห็นไหมสองสองตะวันนี้เห็นพี่ไหม
เออ
อ๋อ ไม่ไม่ตายเรื่องเออเรื่องนี้ตายตายนั่งสมาธิตายอืมน่าไอไอไอช่อง
เรื่องนี้เคยดูหรือยังช่องเจ็ด พรุ่งนี้จะเอาอะไรแดก
เรื่องอะไร ยัง
พระเอกเนี่ยพี่กำลังเล่นอยู่พรุ่งนี้จะเอาอะไรแดกเรื่องนี้สนุกมาก
เออ
เอออย่าว่า
ใช้สมาธิเยอะๆจริงๆมันมันการเรียนเนี่ย เพราะว่าถ้าเราสมมุติว่าเราเรามองข้างเคียงว่าคนนู้นเก่งคนนี้ดีคนนู้นหรูกว่า
เก่งเงี้ย
ผมมาทันในช่วงที่ครูบาทุยท่านสื่อว่าสื่อว่าให้อยู่กับสมาธิ
อ่า
อยู่กับการเรียน แล้วก็มุ่งอยู่อย่าไปไขว้เขว กับเรื่อง เรื่องอื่นโกหก เออโกหกพ่อแม่ปาร์ตี้อยู่ห้องนี้วิ่งไปรับโทรศัพท์ห้องนู้นมีมีไหมมีไหมมีเนาะมีก็มีกันบ้างนะ <laughs> ไปไปใส่อะ
ไปอ๋อ อ๋อไปไปตั้งสมาธิเหรอ
ไป
หมูกระทะหมูกระทะ
มุกกันนะเออ
เออช่วงนี้เขา
ผู้ชายผู้ชายล่อรอ
ก็เวลาเราเงียบเหงาเราเศร้านะฮะหมูกระทะก็ช่วยได้จริงๆเพราะว่าเรารวมตัวกันหลายๆคน
ถามใส่มึงไม่ตอบใส่ให้หมาถาม
ใส่ให้หมาถามเออแค่แค่นั้นเองนะฮะ
เห็นไหม
อ่าเดี๋ยวคุณสายันนิรันดรกับคุณโยเซฟมาไหมครับ
รู้จักเหรอสายันนิรันดรรู้จักไหม
รู้จักไหมลูก
อีนี่เก่าแล้วพวกนี้มึงยังเด็กอยู่เลยนะ
โอ้มึงไม่ทันหรอก
เนาะ
สุกยังเบบีกระเจียวยังแทบนี้อยู่เลยมั้งมึงอ่ะ นะเยี่ยวมาออกมาปิดปิดปิด
อะไรนะ
รองเท้าหน้าห้อง
เดี๋ยวของพวก
เคยได้ยินเพลงนี้ไหมโอเจ็ดเอ้ยเจ็ดเจ็ดเสดยเมียนประ โอเจ็ดเอ้ยเจ็ดเจ็ดเสดยเมียนประ
มันมีเหรอ
แม่งแม่ง
ไอ้ตลกเขมร
ตลก
ไอ้ตลก
เขาคนสุรินทร์
เขมร ตลกสกปรก พี่ไม่ให้มาอยู่ด้วยไล่ไล่ออกไปแล้ว ตลกสกปรกพี่หลังอ่ะ
ไอเราเนี่ยแม่งตลก
มามากันนานยังมานั่งฟังครูบาคุยนานยัง กี่กี่ชั่วโมงละ
นี่
ประมาณมึงประมาณ
มึงแขวนนี่มึงไม่ได้ตอบอะไรเลยกูมองไหมเนี่ย
<laughs> ให้เกต มึงเอาไง
ชื่ออะไร
มาถึงนี่เที่ยงก็ยังไม่นานนี่
เที่ยง
บ่ายสองแล้วนะบ่ายสองแล้ว
ก็ยังไม่นานแล้วแล้ว แล้ว
มหาลัยอะไรอุบลเหรอหลวงตาเคยไปไม่ใช่เหรอ
มา
มหาลัยนี้ป่ะ ใช่ที่ว่าหลวงตา
แล้วแล้วตอนหลังก็ให้มารับที่วัดอ่ะ
ใช่ที่ว่าหลวงตาให้บอกส่งเสียเรียนเลยอ่ะ
ให้จบเลยอ่ะ
ให้จบเลยอ่ะ
น้องคนนั้นมาไหมลิเก
แล้วหน้าตาดีเหรอ อ๋อเสียงอีสาน
อ๋อนั่นเสียงอีสานนะ
อ่ะไปใหญ่แล้วเอา
อ๋อ เพชรบ้านแพงดังกว่าเนาะช่วงนี้เนาะเสียงอีสานไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเอาจะลดความเหมือนคิดดูดิ
เพชรบ้านแพงใช่ เออ เออ
จริงๆอยู่ตรงนี้น้ามาอยู่ตรงนี้เพราะเห็นไงเห็นความที่เรา ใช้ ชีวิตที่มันแบบ
ใช้ชีวิตมันฟุ่มเฟือยอ่ะแบบ
แบบแบบเอางี้ว่ะยโสธรยังเป็นอำเภออยู่เลยอำนาจเจริญยังเป็นอำเภออยู่เลย
อืม อ่า
ตอนนี้เป็นจังหวัดหมดแล้วอะคิดดูเนี่ยคุ้มไหมหกสิบห้าแล้วนะ คราวนี้พอเรามันเห็นตัวเองเนี่ยมันเห็นว่าเอ้ยโอ้โหมันไม่ใช่แล้วอะ เรามีแต่แล้วพ่อกูเนี่ย
ใช่ <laughs> คนมันเลวอ่ะพี่คนมันเลวอ่ะ
<laughs> เอาจริง เออ
คนมันเลวอ่ะเนาะ
ใช่
แต่คนเลว อย่าไปย่ำยีตัวเอง
เออ
สนใจใครอะไรเงี้ยเราเราเรามาทำความดีได้ ทำไมสิ่งที่เราชอบ ชอบกินเหล้ามากชอบ
เชิญเชิญเชิญโจเซฟครับ
อ่าเนี่ยเออเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวพามาเนี่ย
อันนี้ตลกพิษพิษ
ทำไมหน้าตาเขาเป็นอย่างนี้พระที่นี่พูดไงรู้ไหม
เพราะว่าอะไร
นะ
ตลกเพชรพุนพินทองนั่นแหละยุคแรก
อยู่เพชรพินทองเนี่ย
อยู่ชื่อมันพจน์ศรีละหาด ตอนนี้ก็ ไม่มีที่อยู่
ไม่ช่วงช่วงเข้าพรรษา
ไม่หรอกเข้าพรรษา
ช่วงเข้าพรรษา
ช่วงเข้าพรรษาเขาก็มาอยู่วัดอ่า
จริงๆแล้วพวกเราพูดอะไรเนี่ยบางครั้งมันก็เป็นความจริงบางครั้งมันก็เป็นเรื่องตลก
เป็นเรื่องตลกแต่เรื่องจริงเรื่องจริงเออไปไปไปนั่ง ไปนั่งให้เป็นที่เป็นนั่งเป็นที่เป็น
ใครขอมะพร้าว
ให้เป็นที่เป็นทางเออ
เนี่ยพระอาจารย์แดงพูดไงรู้ป่ะบอกว่า
พูดว่า
หลายภพหลายชาติ ชอบขโมยลูกนกขึ้นแบบถ้าเป็นมะพร้าวมะพร้าวจะไม่มีจมูก
แบบแม่ค้าเขาผูกแม่แบบมะพร้าวมะพร้าวที่แม่ค้าเขาขูดไปบ้างแล้วอ่ะ
อ่าอย่างนี้เมื่อก่อนนี้ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ได้ขโมยลูกนกนะเมื่อก่อนขโมยประหลัดขิก
เอ้าทำไมอ่ะ
ทั่วไหม้ไปครึ่ง
น่ะ
อ่า
ทักทายน้องหน่อย
อ่าทักทายน้อง
น้องน้องมาจากมหาลัย
ครับผมดีใจ
น้องๆเห็นไหมคะเห็นไหมคะ
เห็น
เห็นอะไร
เห็นเขาไหมคะ
เขายังไม่ได้หายตัว
อ๋อเหรอ
อัญญา
สายันยันดอนน่ะ
ก็เมื่อ ก่อน
search search ดูดิ search ดูดิเมื่อก่อนโคตรดังเลย
เมื่อก่อนดังมากแล้วก็แต่ตอนนี้คนที่มาบวชก็ส่วนใหญ่ก็จะมาดูแลสุขภาพพี่ก็ต้องมาหาเวลามานั่งดูลม
ครับ
มาดูใจตัวเองมาฝึกอานาปานสติคือ คำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ว่าการดูลมนั้นอ่ะ
อ่านี่
มันมันทำให้มีมันทำให้มีสติแล้วทำให้เรา
คุย
ทำให้ทำให้เราเนี่ย แข็งแรงระบบการหายใจดีนะจริงๆ
แต่ว่าส่วนส่วนพี่หยองเนี่ยเขาก็มีทุกโรคเลยนะ
อ่ะ มีทุกโรค
เหลืออย่างเดียวที่ไม่มี
โรคอะไร
ฮะ
ตังไม่มี
ไม่มี
<laughs> มีทุกโรคตังไม่มีอย่างเดียว
โรคซับจาง
เออโรครับยา
สาธุเกิดชาติหน้าชาติหน้ามีจริงขอ
แค่นี้ก็ขำในในพับหน้าหน่อยสิในพับหน้านี่ไง
มันพูดได้ป่ะ
ไม่ต้องทำอะไร
ไม่สบาย
พูด อ่าไม่สบายอ่ะ
ครับยิ่งมาเห็นเชิงตะกอนแล้วโอ้โหรู้สึกวิววิววิว
รู้สึกเป็นไงมั่ง
ฮะ
วิวเลย
กูว่าเชิงตะกอน หน้ามึงน่ากลัวเชิงตะกอนเนี่ย
ผู้ให้ก็ย่านตายที่กันกันยังไง
เฮ้ย มึงอยู่ใสวะ
อยู่โคราช
สี่แม่มึงไง
โอ้ย
บักส้นตีน
ครับดีใจ
ไอ้เหี้ย
ดีใจ
อ่ะประธานโทษ
ครับ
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 คนนี้เขาพูดได้ไหมคะ
ได้
อันนี้สายยันที่รอลอง search ดู search ดู
เขาไม่ชอบพูดแต่เขาชอบร้อง
เดี๋ยวจะให้ร้องเพลงสักเพลง มีลิขสิทธิ์ไหมเพลงนี้มีลิขสิทธิ์ไหม
พี่น้อยมีไหมร้องได้ใช่ไหม
ได้ได้
หมายถึงว่าพี่น้อยอะร้องได้ใช่ไหม
ได้
ลองลอง search ดู search ดูสายันนิรันดร search ดู
รองเท้าหน้าห้อง
อ่าไม่ใช่สัญสัญญานะสายันนิรันดร
สุโขทัยละทม
อ่า
สายยันนิรันดร
มีไอ้นี่ป่ะเพลงนี้มันดังมากเลยนะไอ้
ดัง
ลืมแขกโต๊ะสี่ดังดังนะ
รองเท้าหน้าห้องดังกว่าพี่
เหรอรองเท้าหน้าห้องดังเหรอ
อกหักจากคาเฟ่ครับ
เออรองเท้าหน้าห้องดัง search เลยลอง search ดูดิ
อะไรนะอะไรนะร้อง
อ่าอกหักจากคาเฟ่นี่รู้จัก
อกอกหักจากคาเฟ่รู้จักด้วยเหรอ
เอออ๋อ search
search ออ search เจอโอ้โห
เดี๋ยวนี้อะไรมาก็
สุโขทัยที่เฝ้าเมาเนี่ยจะเล่นมุก
ไฟไหม
จะเล่นมุกนี้ฮะ
บ้านบ้านไหนบ้านไหนบ้านพี่อยู่ที่ไหนนะ
ชัยภูมิ
ชัยภูมิแล้วทำไมไปอยู่สุโขทัย
เพลงเพลง
เพลงเพลงอีอีเหี้ย
อ๋อเพลง เพลง
บ้านที่อยู่
อ่ะ search search เอาแล้วจะเปิดยังไง
ชัยภูมิเนี่ยได้ไหม
ได้
เออ
อ่า
เออ
ร้องสดๆก็ได้นะความจริงอ่ะ ร้องสดก็ได้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกิจกรรมภายในวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะ จะมีเอ่อ แต่จริงๆแล้วอยากจะพาไปในป่า
อ๋อ
ไปดูถ้ำไปดูเอ่อสบายไปเป็นหมู่เป็นคณะอย่างเงี้ยมัน
ครับ
แต่แต่ที่เรามานี่มีครูบาอาจารย์โทมมีครูมีอาจารย์มาด้วยไหมลูก
มีป่ะ
มีไหมใช่ไหม
มีมีหัวหน้า
เออเออ
มี
ดีมากได้อะไรเยอะแยะเลยไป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 พักผ่อนกันไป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 ฮะ
เฮ้ย บ้าต้องเอาความเป็นจริง
เอาเอา
เอาความเป็นจริง
เขาต้องการเขาต้องการ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูแม่ชีเย็บปักถักร้อย
อ่า
ทำใช้เอง
แล้วก็มีการถักตาดไม้กวาดอ่ะ
อ่า
พระที่นี่ทำเองแล้วก็มีไอ้
แล้วมีใช้ต้นไม้มาทำแปรงสีฟัน
อ่าโดยมากพระป่าจะทำแบบนี้
เออ แล้วสะอาดจริงแล้วสะอาดจริงแล้วไปเดี๋ยวให้ลองไปแปรงกันคนละอัน
อืม อ่า อ่า
เออ
แล้วก็มาดูสิ่ง
เปิดได้หรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้น้องกำลังลองอยู่ว่าทำได้ทำได้หรือไม่อย่างไร
อ่าลองลองแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่าเดี๋ยวก็ฟัง
อืมตอนนี้ณเดชน์เดินทางมาถึงแล้ว
มาวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์
ลงเครื่องแล้วลงเครื่องแล้ว
อ๋อมาที่นี่
อ๋อเพื่อจะมา
ลงเครื่องที่ดอนเมืองเรียบร้อย <laughs> กูก็ไม่รู้จะเล่นอะไรไม่ได้เล่นนานพอมานั่งพอมาถึงวัดมาอยู่กับความเพียรมากแล้วเราก็นึกอะไรไม่ออกหรอกนะ
ดูลมเลย
เราก็ดูลมดูจริงๆแล้วมันเราก็ไม่มีมุกอะไรจะเล่นหรอก
หวังอะไรกับพวกเรามากนะ
ไม่ต้องคาดหวังเราเอามาแค่ว่าเรามาพูดขั้นเวลาเพราะว่าครูบาทุยหมด
เออ
เพราะหลวงครูบาครูบาท่านสอนไปสอนไปเพราะเออ ครูบามองว่าพวกหนูเข้าใจแล้วเริ่มเข้าใจแล้ว
เออ
ก็เลยพวกเราก็มา
เพลงนี้นะ
อันนี้เพลงของสายันนิรันดร อันนี้ชื่อเพลงอะไรพี่หยอง ชื่อเพลงอะไร
สุโขทัยก็ได้สุโขทัย
ชื่อชื่อ
เอาร้องเลย
ไว้ใจ